ก่อนอื่นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเห็นข่าวล่าสุด
อ๋อสวัสดีทุกคนก่อนแล้วกัน <laughs> ตั้งสติก่อนนะครับ
โอเค
ครับ
ตรงกลางเลยนะ
ได้ครับ
ก่อนอื่นเลยข่าวค่ะ เป็นยังไงคะเห็นข่าวโบเหมือนแบบแอบคุยซุ่มคุยกับพระเอกค่ะ ตัวเราเองรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็ผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เขียนเพลงเศร้าเลย ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับช่วงนี้ก็คิดว่า กะว่าจะเอาเรื่องราวเนี้ยมาทำเป็นเพลงด้วยครับอะไรเงี้ยก็คิดว่า ก็ยังรู้สึกหวังอยู่นะครับอะไรเงี้ยแต่ก็ ถ้าเขาได้คบกันก็ยินดีด้วยนะครับ ได้ยินไหมครับ
พูดดังเลยค่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ดังไหมครับ ฮัลโหล
โฬมต้องพูดดังๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ยินใช่อ่ะ
ดังเลยใช่ไหมครับ ถอดแมสไหม
เบาอ่ะ
ถอดแมสได้ไหมถอดแมสได้ปะ
ใส่แมสแต่ว่าโฬมพูดดังๆหน่อย
ฮัลโหลครับ
ตะโกนอ่ะตะโกนตะโกน
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ เออ ได้ยินไหมครับ
อ่ะพูดดังเลยนะโอเค
โอเค ครับ
เอาใหม่เลยนะ
ได้ครับ
ย้อนกลับไปว่าทำไมเราถึงแต่งเพลงให้พี่โบเมลดา
ตอนนั้นเหรอครับเพลงแรกเลยใช่ไหมครับ
เพลงไหนก็ได้ลูกที่หนูแต่ง
เพลงแรกก็คือผมอะเห็นแล้วผมก็รู้สึก แบบเหมือนชอบเหมือนตกหลุมอะไรเงี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่มีโอกาสที่จะ สร้างสรรค์ศิลปะอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเมื่อเวลามันถึงที่มันเหมาะสมนะครับอย่างเพื่อนผมก็ได้โทรมาก็คุโดนะครับก็ได้โทรมาบอกว่าโฬมเขียนเพลงให้น้องเลยอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมมีความรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาเขียนแล้วมันก็แปลกมากตรงที่แบบว่ามันเพลงนั้นน่ะมันเสร็จทั้งดนตรีทั้งเนื้อร้องมันเสร็จภายในเวลา 4-5 ชั่วโมงเองครับอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมทำงานได้เร็วมากเลยอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าผมปล่อยไปแล้วผมก็บอกแล้วเขาจะเห็นเหรออะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวจะฝากน้องที่เล่นละครด้วยกันไปให้นะครับผมก็เลยคิดว่าผมก็มีความหวังแล้วล่ะถ้าผมได้เขียนเพลงด้วยที่ผมอยากจะทำแล้วก็ถ้าเพลงมันไปถึงผู้รับผมก็รู้สึกเป็นอะไรที่รู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ
อันนี้แต่งตอนที่เขาสถานะโสดหรือว่าสถานะที่มีแฟนนะตอนนั้น
ตอนนั้นเขาโสดครับก็เลยเขียนครับแต่ว่าก็เก็บวิดีโอไว้เพราะว่าเราชื่นชอบเป็น FC คนหนึ่งแล้วกันนะครับ อะไรเงี้ยครับ
ทำไมถึงชอบพี่เขาอะครับ
ผมว่าใครเห็นก็ชอบเพราะว่าเขาน่ารักมากอะไรเงี้ยครับ
เราคลั่งรักแค่ไหนคะเห็นว่ามีการแต่งเพลงที่2และ3ต่อเนื่องด้วย
ก็ตามเนื้อเพลงเลยครับนั่นคือความรู้สึกของผมครับ
เห็นจริงๆเห็นจริงๆมีบอกว่าเตรียมทำเป็นอัลบั้มเลยไม่ใช่หรอ
ครับ ใช่ครับแล้วก็อัลบั้มนี้ผมก็คิดว่าถ้าเพลงไหนมันดังก็ให้น้องร้องโดยที่ผมไม่เอาลิขสิทธิ์อะไรนะครับเพราะผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงอะไรเงี้ยให้เขาตั้งใจทำให้เขา
หมายถึงให้ใครร้องให้โบร้อง
ใช่ครับถ้าเขาอยากจะร้องก็คือร้องได้ไม่ต้องมาขอใคร
จริงๆพอมันเป็นข่าวไปแล้วได้คุยกับเขาไหมหรือว่ายังไง
ก็ ถ้าพูดคุยก็คงเป็นเรื่องเพลงที่ส่งไปให้ฟังว่าชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้องเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันเป็นแค่เป็น
แล้วพอข่าวมันออกมามันไม่ได้ตอนนั้นที่ข่าวมันออกมามันไม่ได้เชิงว่าเราชื่นชอบเขาหรือเชิงว่าเราจะจีบเขาเพราะเขาโสด
ประมาณ ครับ ผมเป็นผู้ชายขี้อายอะครับแต่บางทีผมก็ กล้าๆกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ บางอย่างก็กล้าจนไม่ค่อยดีเท่าไรก็เลย
ถ้าไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอะว่าตอนนั้นเขาโสดเราอยากจีบเขาไหม
อยากครับแต่ผมขี้อายอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่ผมก็สู้นะแต่ผมอาจจะสู้แบบในบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอันนั้นน่ะมันคือความรู้สึกของผม100%น่ะถ้าเขาได้ฟังเนื้อหาอะนะครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอได้คุยกับพี่เขาเขาเป็นอย่างที่เราคิดไหม
ก็ นั่นเป็นไม่ได้คุยอะไรเยอะมากครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอนะวันนี้มันมีข่าวว่าพี่เขามีสอนว่าพี่เขาไปควงกับพระเอกคนหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำเผื่อใจไว้ไหมหรืออกหักไหม
ใช่ อ๋อก็ อัลบัมผมอาจจะมีเพลงเศร้าเพลงหนึ่งก็ได้นะ
เอาไม่เผื่อไว้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นอยไหมอ่ะพอมีข่าวแบบนั้นออกไปตัวเราเองนอยไหมคะ
นอยไหมก็ถ้าใครชอบใครถ้าเป็นแบบคนที่ชอบใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีความหวังใช่ไหมครับเราอาจจะไม่ได้สมหวังแต่เราก็อย่างน้อยก็ยังรู้สึกดีที่ชีวิตหนึ่งเราเกิดมาได้หวังที่จะรักใครสักคนหนึ่ง
แสดงว่าถ้าตอนนี้พี่เขามีแฟนใหม่เราก็ยินดีกับความรักครั้งใหม่ของพี่เขาด้วย
ยินดีครับเพราะว่าผมตอนที่เขาจะคบกับพี่มิกผมก็ร้องคอรัสให้เขาทั้งคู่ด้วยนะ
อ๋อ
ในตอนนั้นน่ะครับแล้วเขาก็ดูน่ารักกันทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงอะไรนะถ้าเราได้พบกันแล้วเจอแล้วเขาก็แบบโอ้น่ารักมากเลยอะไร ใช่ครับ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราจะแต่งเพลงให้พี่เขาอยู่ร้องเหมือนเดิม
ครับเพราะผมมีความรู้สึกอยู่เพราะว่าผมทำงานก็คือทำตามความรู้สึกอะนะครับรู้สึกยังไงก็ผ่านเสียงเพลงไปแบบนั้นครับอะไรอย่างเงี้ยถ่ายทอดไป
ก็คือเพลงแรกก็คือเพลงจีบ
ใช่ครับ
ส่วนเพลงเศร้านี่ก็คือเพลงเราอกหัก
อาจจะอยู่ในนั้นนะครับ
พี่เข้าใจถูกใช่ไหม
มันก็ผมว่ามันก็ทำให้ อัลบัมเนี้ยมันสมบูรณ์แบบนะครับแบบว่ามีทั้งเปรี้ยวก็มีเผ็ดก็มีเค็มก็มีหวานก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมเราไม่บอกเขาไปตรงๆว่าเราจะจีบตั้งแต่ทีแรกก่อนที่มันจะมีข่าวว่าเขา
ผมรอเจอเขาอยู่ครับ
มี
ถ้าสมมติมีโอกาสได้เจอเขาอยากจะบอกอะไรเขาคะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ผม มีแรงบันดาลใจในการที่ได้เขียนเพลงบอกรักใครสักคนหนึ่งแล้วกันครับ
อ๋อแม้เขาตอนนี้อาจเขาจะยังไม่โสดแต่เราก็ยังจะชื่นชอบแล้วก็
ก็คือชอบตลอดไปแล้วกันครับ ใช่ครับ ครับ ครับ